สวัสดีค่ะ มาพบกับ JK โน นะคะ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเลยนะคะ ก่อนอื่นเลยฝากกดไลค์กดติดตามช่อง JK โน เป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยนะคะ เราจะมาแนะนำบ้านพร้อมที่ดินทำเลดีๆค่ะ ให้ทุกท่านได้เลือกชมกันใหม่ในทุกๆวันเลยนะคะสำหรับวันนี้ค่ะเราพามาชมอยู่ที่เครือสหพัฒน์จังหวัดชลบุรีนะคะ เป็นบ้านเดี่ยวชั้นเดียวค่ะหลังนี้นะคะ อยู่ในหมู่บ้านเศรษฐีในฝัน แปด พิกัดเครือสหพัฒน์จังหวัดชลบุรี ราคา หนึ่งล้านแปดแสนห้าหมื่น บาท ราคานี้นะคะ ฟรีค่าโอนและฟรีค่าจดจำนองด้วยค่ะ เนื้อที่ สามสิบเก้า ตารางวานะคะ สอง ห้องนอน หนึ่ง ห้องน้ำ จอดรถยนต์ในบ้านได้ หนึ่ง คัน และสามารถจอดหน้าบ้านได้อีก หนึ่ง คันนะคะ อยู่ใกล้กับปตท.อยู่ใกล้เซเว่น อยู่ใกล้นิคมเครือสหพัฒน์ อยู่ใกล้ตลาดนัดหัวสนามบินเครือสหพัฒน์นะคะ หนึ่งล้านแปดแสนห้าหมื่น บาท ดูภายในนะคะ จัดไว้อย่างลงตัวค่ะทุกท่าน ฝ้าหลุมสวยๆนะคะ ตามนี้เลยค่ะ พร้อมอยู่อาศัยได้เลยนะคะ เหมาะสำหรับการอยู่อาศัยจริงๆค่ะทุกท่าน มีบริการดำเนินยื่นกู้สินเชื่อให้ฟรีด้วยนะคะ สนใจสามารถติดต่อผู้ขายโดยตรงค่ะ ตามเบอร์โทรใต้คลิปนี้เลยนะคะ จะขอนัดชมพื้นที่จริง หรือว่าจะขอปรึกษาเกี่ยวกับการยื่นกู้ธนาคาร สามารถติดต่อเจรจาคุยกันโดยตรงได้เลยนะคะ ปรึกษาก่อนได้ค่ะสำหรับในวันนี้นะคะ JK โน แนะนำกันไว้เพียงเท่านี้นะคะ รายละเอียดพร้อมเบอร์ติดต่อใส่ไว้ใต้คลิปค่ะ กดเข้าไปรับชมกันก่อนได้นะคะ JK โน ต้องลาไปก่อนแล้วนะคะทุกท่านไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ